สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำต้มยำปลานิลน้ำใส เครื่องสมุนไพรเน้นๆ สุดแซ่บเลย ก็จะใส่กะเพรากะเพราแทน เครื่องสมุนไพรเยอะๆ แล้วก็ใส่เห็ดนางฟ้า รสชาติก็จะออกมาเปรี้ยวนำน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องต้มยำ เสียงป๊กเป๊กป๊กเป๊กนั่นคือฝนตกใส่หลังคา ทำกับข้าวไปด้วยฝนก็ตกไปด้วย แล้วก็จะใส่เห็ดไปเลย
ต้มยำเดิมๆเพิ่มเติมความอร่อย
ทีนี้ก็เดือดแล้วก็จะใส่ปลานิล ใส่ปลานิลลงไป ฝนก็ตกเยอะมาก ฝนตกยังไม่หยุดเลย เดี๋ยวสักแป๊บก็จะมาปรุงรส เดือดแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะมาปรุงรส ใส่เกลือ ใส่เกลือ เสร็จแล้วก็ จะตามด้วยผงปรุงรส ประมาณหนึ่งช้อน ก็จะใส่มะนาว ย่าน้องคุณชอบเปรี้ยว ย่าน้องคุณก็จะใส่มะนาวเยอะหน่อย มะนาวประมาณสามลูก จากนั้นก็จะใส่พริก พริกที่เราโขลกไว้ ก็ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก อันนี้ก็จะชิมดูว่าจะได้รสชาติไหน ย่าน้องคุณตัดน้ำตาลนิดหน่อย ชิมแล้ว รสชาติเปรี้ยวกำลังดี แต่คราวนี้ก็จะเติมน้ำปลาอีกนิดนึง เพราะว่าจะจืดนิดหน่อย นี่ก็จะรอปลาให้มันสุกอีกสักนิดนึง ปลาก็เริ่มสุกแล้ว จากนั้นย่าน้องคุณก็จะใส่พริกขั่ว พริกแห้งคั่วใส่ จะได้หอมอีกสักหน่อย จากนั้นก็จะใส่ผักที่เตรียมไว้ก็คือกะเพรากับต้นหอมผักชี
ข้าว
กะเพราก็เก็บที่ต้นที่บ้านเนาะ ใส่เยอะๆหอม อร่อย
ต้มยำเดิมๆเพิ่มเติมความอร่อยหอมกะเพรา
เสร็จแล้วนะคะ แซ่บมาก เปรี้ยวนำ รสชาติจัดจ้าน
อืม
เสร็จแล้ว อร่อย เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ต้มยำปลานิลน้ำใส เครื่องแน่นๆ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุข